ก็จะมาซื้อ แอร์ดอป สิบบาทให้ดูนะครับว่าคุ้มแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีแจกโค้ดไข่อีเตอร์ท้ายคลิปนะครับดูให้จบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับสาขาสามนะครับป่านนท์นั่นเองนะครับนี้วันนี้นะครับผมเข้าไปเก็บแรงครับพอดีว่าวันนี้ว่างแล้วนะครับก็คือทำห้องน้ำทำอะไรเสร็จแล้วนะครับก็เลยเข้าไปเก็บแรงสาขาสามเล่นนะครับไปเล่นมาสองสามตรานะครับก็คือไปเล่นมาเช้าเนี่ยอันนี้ตาแรกปอน่าจะใช่นะครับไปเล่นสิบสองชั่วโมงก่อน สิบสองชั่วโมงเพิ่งจะเล่นนะนี่ครับก็ไปเล่นมาเมื่อเช้าน่าจะเนี้ยตั้งแต่นี้นะครับก็ขึ้นบ้างลบบ้างนะครับก็พอได้นะครับหนุกดีเหมือนได้ยิงไก่ <laughs> แรงโกสนุกมากครับยิงแรงโกเล่นมานะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่แพลตินัมหนึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ผมเล่นไปเล่นมาครับเจอนี่ แอร์ดรอป สิบบาทครับท่านผู้ชมเอาอีกแล้วใช่ไหม <laughs> หลายคนถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี ผมมานานจะบอกว่าเอาอีกแล้วเหรอ แอร์ดรอป สิบบาทอีกแล้วเหรอ <laughs> อ๋อผมได้บ่อยนะครับก็ผมก็จะมาซื้อ แอร์ดรอป สิบบาทกันถามว่าคุ้มไหมเพชรร้อยเม็ดกับตั๋วในสิบใบก็น่าจะคุ้มนะครับคุ้มมากเลยแหละผมจะเอาตั๋วนี้ไปสุ่มชุดใหม่นะครับจังหวะนี้ก็เริ่มอาจจัดไปเดี๋ยวพี่ยังไม่เล่นเดี๋ยวพี่ขออัดคลิปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่เล่นด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นกับพี่นะครับวันนี้อยากเล่นเก็บ rank กับพี่นะแต่ต้องเป็น rank เดียวนะครับสาขาสามก็สามารถเชิญได้นะครับใครที่เป็นเพื่อนสาขาสามแล้วหรือว่าอยู่สาขาสามนะตอนนี้พี่เล่นอยู่โอ้โหคนใน clan ก็เล่นกันอยู่เยอะนะครับก็สามารถเชิญพี่เล่นด้วยได้นะครับวันนี้ทัวร์นาเมนต์ clan ก็สาขาสามทำไปตอนนั้นสี่สิบห้าแต้มนะครับคือพี่มาช่วยสี่สิบห้าแต้มถามว่าทำไมพี่ไม่ช่วยเยอะก็คือพี่เพิ่งเลิกงานแล้วพี่ว่างแค่ตอนนั้นนะครับก็เลยต้องขออภัยด้วยจริงๆที่ว่าไม่ได้ช่วยเยอะนะครับแต่ว่าสาขาสามก็ทำได้ดีครับโอเคหลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วได้เพชรร้อยเม็ดมาแล้วใช่ไหมครับดูซิว่าได้อะไรเพิ่มไหมจากเพชรไม่ได้ครับอันนี้โอ้โหหลังจากมีเพชรร้อยเม็ดแล้วไม่สามารถซื้อโปรหกสิบหกเพชรได้ครับก็ไม่เป็นไรเราก็จะมาลุ้นนี่ครับตัวลังนี้ครับเพราะว่าชุดนี้พี่ว่าสวยนะค่อนข้างสวยนะเป็นชุดผู้ชายที่ก็เท่ครับดูโอเคนะพี่ก็จะมาสุ่มสิบใบนะครับจัดไปเลยครับถามว่าพี่ไม่เปิดทีเดียวสิบใบเลยเออพี่ก็เปิดแล้วมันเกลือครับพี่ก็เลยเปิดทีละใบเดียวครับตรงนี้ล่มออกมาครับเห็นป่ะของเกลือยังไม่ค่อยเกลือนะครับคือได้ล่มชูชีพแบบเป็นลายแต่อันนี้เริ่มเกลือแล้วครับเริ่มเกลือเข้าไปใหญ่ครับเออเกลือไปใหญ่ไปโตแล้วนะเฮ้ยสิบบาทขอชุดเถอะอือหืออือหือมีอะไรบ้างในตู้นี้มีหลายอย่างที่อยากได้อยากได้กระเป๋ากับสเก็ตบอร์ดอะตอนนี้คือถ้าเกิดชุดไม่ได้อะไรขอกระเป๋ากับสเก็ตบอร์ดก็ได้อย่างน้อยแบบยังเป็นอะไรที่แบบว่าเออได้เสื้อซ้ำไหมครับ ว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าลุ้นเลยครับสิบบาทเรา แต่ผมเริ่มรำคาญเสียงข้างหลังเอ้ยอืมปิดไปก่อนนะแป๊บนึงอย่าไปเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสุ่มแป๊บนึง เอ้ยสิบบาทอือหือเรียบร้อยครับ จบไปอย่างว่องไวครับสิบบาทเราไม่ได้อะไรเลย โอ้เสียดายนะครับแต่เหลือเพชรอยู่ครับตอนนี้ก็มาดูกันว่าตอนนี้มีอะไรคุ้มๆให้เราน่าสุ่มกันบ้างครับส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องบอกพี่สุ่มนะกระทานี้พี่ว่ามันยากเกินไปที่พี่จะซื้อนะครับส่วนร้อยเพชรก็คงเข้าตลาดนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่ให้ซื้อแน่นอนนะครับ ก็เป็นว่าพี่จะไปสุ่ม กระทะแล้วกันนะครับสิบบาทตัวนี้ก็อาจจะได้กระทะก็ได้ครับเราจะไปลุ้นกระทะกันนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ว่าเราสุ่มห้ากล่องแล้วได้ของใช่ป่ะพี่เคยเห็นก็สุ่มห้ากล่องแล้วได้ของอยู่ เราก็ต้องมาดูครับเพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้วไม่แน่ว่าความเกลืออาจจะหายไปว่าแต่อยู่ไหนเอ่ย หากล่องสุ่มครับนี้กล่องละสิบเก้าเพชรครับ จัดไปเต็มแม็กครับสิบกล่องโอ้ยร้อยร้อยไม่พอครับมีอยู่ร้อยเพชร แป๊บนึง น่าจะได้อยู่ห้ากล่องนะ ไป ได้ห้ากล่องนะครับก็ จัดกันไปห้ากล่องครับจังหวะนี้กระทะออกกระทะไม่ออกออกแต่โทเค็นครับ อืม เสียใจ เสียใจในความเกลือครับอือยังไงดีเนี่ยได้ครับแต่ว่าได้มาแลกของไปเล่นนะครับก็เอาเป็นว่าผมแลกปืนไปเล่นแล้วกัน อยากได้ลูกซองบวกอัตรายิงนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องการใช้โอ้ได้พอดีเลยครับพอดีซองไฟกับซองหิมะเล่นเราไม่ได้เรื่อง หรือพี่เล่นไม่เป็นก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ว่ามันไม่โอเคครับไม่โอเคสำหรับพี่เท่าไหร่นะครับพี่ก็เลย ก็เลยว่าไม่ค่อยอยากได้นะครับคือแบบซองไฟกับซองหิมะก็เลยไม่แลกครับเพราะว่าพี่เล่นแล้วพี่รู้สึกว่าไม่โอเคนะครับ โอเคนะครับก็ได้ของมาพอสมควรนะในราคาสิบบาทก็พอมีของเล่นบ้างครับเห็นป่ะพี่มีซองไฟถาวรกับซองหิมะถาวรครับสำหรับรหัสนี้แต่ว่า เล่นสองตัวแล้วไม่รู้สึกไม่ค่อยโอเคคือแบบ พี่อาจจะติดกับความเร็วในการยิงมากเกินไปพี่เลยติดกับซองที่มีอัตรายิงนะครับก็เลยว่าไปเล่นลูกซองใหม่แทนครับแต่ว่าได้ซองนี้มาก็โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นลูกซองนี้วันนี้เก็บแรงด้วยลูกซองนี้แล้วกันส่วน เอ เค damage สองระยะลด magazine อันนี้อัตรายิงหนึ่งนะครับแล้วก็นี่แต่ว่าก็ไม่ค่อยเล่นครับใส่นี้ไว้ก่อน หลักๆเลยนะครับสาขานี้ผมจะเล่นอยู่แค่สองปืนครับก็คือนี่แหละ <laughs> สกาชมพูถาวรครับตัวนี้ ก็เล่นสกาชมพูอย่างเดียวครับหลักๆเลยสกาชมพูไม่ก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับไม่ก็ลูกซองใหม่ แต่ตอนนี้ได้ลูกซองบวกอัตรายิงมาแล้วก็จะเล่นมารอนั้นนะครับ มิกุพี่ก็ถาวรนะครับสาขานี้จะบอกว่า สาขาสามของถาวรน้อยนี่ก็คงพูดไม่ได้เพราะว่า ก็เยอะนะครับก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะครับ ร่มชูชีพใหม่ครับสวยดีใส่ร่มชูชีพใหม่แล้วกัน กระเป๋าก็มีแพนด้าเหมือนเดิมอุ้ยแป๊บนะครับพี่จะไม่บล็อกนะครับเดี๋ยวพี่กดเผลอผิดไปกดบล็อกเองนะครับ การว่า ก็คงจะจบไปเพียงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับก็คือแบบว่ามาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับอยากดึงถึงสิบนาทีแต่ก็คงไม่ดึงนะครับเพราะว่า มันจะนานเกินไปนะไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เล่นด้วยนะครับ เออใช่ ก่อนจบกันไปพี่แจกโค้ดหน่อยแล้วกันครับเผื่อใครแบบว่าเอ้ยพี่ครับผมยังได้ไม่ครบเลยพี่พี่พอจะมีไข่นู้นไข่นี้ผมไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับก็ เชิญแต่โหมดสี่คูณสี่พี่ขอบล็อกแล้วกันครับ พี่พอจะมีไข่อะไรให้ผมไหมเออนี่ครับตัวนี้ก็ มีไข่อยู่นะเที่ยวก่อนแจกไปรอบนึงแต่ว่าน่าจะไม่หมดนะครับแล้วพี่ลงไปเล่นเมื่อกี้นี้ พี่ได้ไข่สีเหลืองมาเพิ่มนะครับพี่ก็จะ มาแจกโค้ดไข่แล้วกันตอนท้ายอ้าวหมดเลยนี่โอ้ยมีห้าใบครับมีห้าใบ งานนี้น่าจะได้อยู่ห้าใบถ้าได้ไม่ซ้ำนะมิชามาหนึ่งใบครับงานนี้มีมิชาแจกแล้ว โมโคครับอีกหนึ่งใบครับแจกโมโคด้วย ขอไม่ซ้ำ เคลลี่ครับโอเคมีเคลลี่แจกครับตอนนี้ โมโคซ้ำโอ้ อ้าวไฮยาโตะครับโอเค เที่ยวนี้พี่ก็จะแจกโค้ดนะครับเป็น เออเคลลี่มิชาไฮยาโตะแล้วก็โมโคนะครับไป เคลลี่กันเลยครับนี่คือเคลลี่นะครับใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ต่อไปก็ไฮยาโตะครับ นี่คือไฮยาโตะนะครับใครอยากได้ก็แคปหน้าจอไปนะครับ นี่โมโคครับอยากได้ก็แคปหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มิชาครับตัวสุดท้ายอยากได้ก็แคปหน้าจอไปนะครับ